คนขับกันซาเวทมาก นี่ต้องนั่งรถน้ำมาเลยนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นสะพานไปแล้วเดี๋ยวไปถึงตรงนู้นก็ค่อยว่ากันนี่นะผม หลายๆคนน่าจะรู้จัก แต่ไม่ขอบอกแล้วกันว่าอยู่ที่ไหน นะ
จำไม่ได้หรอก
จำได้ จำได้จำได้จำได้ อันนี้นะนะผมเรียกน้าสายนะครับ ขับรถอยู่ นี่นี่นี่มาแล้วถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ ผมทำการแอดมิดเรียบร้อยนะฮะ
กันเหตุ
นะนะผมมานะฮะมาส่งมาอยู่
จ้า กำลังทานข้าวเที่ยง
กำลังกินข้าวเที่ยงนะ แล้วก็มีเพื่อนสนิทอีกคนเดี๋ยวก็คงเห็นหน้ามันนะครับ ตอนนี้น้าก็มาเดี๋ยวน้าก็จะไปแล้วล่ะ เพราะว่า อ่าที่จอดรถมันแพงนะครับ มาส่งหลานเสร็จปุ๊บหลานโดนเสียบยาปุ๊บไปเลยที่จอดรถมันแพงนะครับ
ค่ะ เข้าใจนะคะ ที่จอดรถมันแพงอยู่นานไม่ได้
ครับผม เอ๊ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวยาเยอะไงเดี๋ยวอัดให้ดูนะจ๊ะพักพวกตั้งแต่สมัยไหนวะ ประถมเลยวะ ประถมหรืออนุบาลวะประถมสิอนุบาลมันอยู่ใหญ่พิมลไม่ใช่วะ เออวะอนุบาลกูอยู่รออุทิศไม่ใช่ เพื่อนแต่ประถมครับ ตอนนี้ก็มันฮอตที่สุดในหมู่ทั้งหมดนะฮะ ไอ้นี่ครับไอ้นี่อ่า
ไม่น่าจ้างก่อนเลย
น่าไอ้เหี้ยด่ากูเฉย ไอ้โมครับรู้จักกันแต่ประถมนะรู้จักกันมานานมากแล้ว ไอ้นั่นมันจะสายวิทยาศาสตร์ ผมสายศิลป์ไอ้นี่มันก็จะค่อนข้าง วิทยาศาสตร์จ๋าๆหน่อย นะจ๊ะก็เดี๋ยวคืนนี้พอได้ยาตัวนี้เสร็จปุ๊บกินยาอีกนิดนึงก่อนนอนอย่าคลายเครียดแล้วก็เดี๋ยวจะนอนประมาณสักสี่ทุ่ม นะเดี๋ยววันรุ่งขึ้นว่าไงว่าต่อจ้า บ๊ายบาย
อีกสิบนาทีสี่ทุ่มแล้วนะ
สิบนาทีสี่ทุ่มแล้ววะ ทำไมแม่งขึ้นอยู่สองสองทุ่มสามทุ่มเองวะ นาฬิกากูไปละเออโอเคไปก่อนละบ๊ายบาย เจอกันครับ อืม ครับผม วันนี้ก็เข็มที่สี่ เข็มสุดท้ายแล้วนะฮะ ให้ยาตัวเดิมครับ etoposide กับ Cisplatin นะฮะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายก็คือ จะได้จบสักทีแล้วเหลือก็ทำ CT-Scan เนาะ แต่เดี๋ยวพอยาเริ่มเข้าเลือดตอนห้าโมงเนี่ยก็จะ น็อกแน่นอนนะฮะ เพราะว่ายาก็สูตรก็ล้มช้างตามระเบียบนะครับ แล้วก็ วันนี้ที่ไม่ได้อัดตอนเดินทางเพราะว่าขับรถเองจ้า ไปส่งแม่เสร็จขับรถเอง วันนี้นานาไม่ว่างนะครับผม วันนี้ขับรถเอง นะครับ ก็ตอนกลับก็น่าจะขับรถเองเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็หัวก็ยังเป็นลักษณะนี้อยู่ครับผม เดี๋ยวรออีกสักพักก็น่าจะดีขึ้น นะฮะ ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจกันมานะฮะ คิดถึงคิดถึงนะอยากกลับไปทำช่อง YouTube เต็มที่สักที นะครับผม อืม เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันครับ น่าจะอยู่ อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเห็นแล้วล่ะนะ เจอกันครับ เย่ครับผม พรุ่งนี้ผมจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะฮะ <laughs> คีโมเข็มสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวก็วัน วันพรุ่งนี้วันมะรืนหรือไม่ก็วันจันทร์น่าจะไปฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดตามที่หมอสั่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะได้กลับไปทำ YouTube เรื่องกอล์ฟติดต่อแล้วเนาะ จะดีใจกันจังเลยนะครับ แต่ที่ ถ่ายตอนนั้นแล้วหายไปเลยเนี่ยก็คือเดี้ยงครับ นอนหลับทั้งวันเลยครับ นอนอย่างเดียวเลย นอนนอนนอนอย่างเดียวเลยฮะ มันเหนื่อยเนาะ แต่เดี๋ยวต่อไปน่าจะดีขึ้นทุกอย่างน่าจะโอเคขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังไงถ่ายย้อนแสงเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ถอดเข็มน้ำเกลือแล้วโว้ย ใจจัง ถอดแล้ว โอ้ วันนี้ก็หลังจากที่กลับบ้านมานะฮะ ได้ประมาณสองวันละ สองวันประมาณสองวันละ สองวันสามวันละ ก็เพิ่งจะมีแรงขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะ ฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดนะฮะ ไอ้ที่เห็นหายไปไม่ใช่อะไรครับ นอนหลับเป็นตายเลย นะฮะ แล้วก็ ไม่ไหวครับผม ตอนนี้ก็คือค่อยๆขยับ
นะหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันน่าจะแป๊บเดียวแหละ นะ